เมื่อพูดถึงทักษะสำคัญในการบริหารจัดการลูกน้องทักษะหนึ่งที่ผมเชื่อว่า HR เราทั้งหลายเนี่ยเราก็อยากให้คนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยเขาทำเป็นเลยก็คือทักษะด้านการโค้ช เรียกว่าทักษะการโค้ชหรือต่อไปเดี๋ยวผมขอเรียก coaching ก็แล้วกัน การโค้ชหรือ coaching เนี่ย เป็นเรื่องที่ อันที่จริง มันต้องบอกว่าหัวหน้าหลายคนก็ ไม่ค่อยเข้าใจมันจริงๆจังนะ แต่พอบอกว่าโค้ชปุ๊บแล้วเนี่ยแหมมัน บางทีมันดูดีอ่ะ ก็ต้องยอมรับว่ามันดูดีหน่อยเนาะ เพราะว่ามันดูแล้วเป็นเรื่องที่เขาพูดถึงกันเยอะ มันเป็นทักษะที่ สำคัญมาก มันเป็นเรื่องที่ HR เขาต้องใช้เงินใช้ทองในการจ้างวิทยากรในการจ้างโค้ชจำนวนสูงมากเพื่อ มาฝึกฝนเพื่อมาอบรมให้หัวหน้าสามารถโค้ชกับลูกน้องได้ นะครับดังนั้นเมื่อเราคิดจะพัฒนาหัวหน้างาน ให้สามารถโค้ชลูกน้องได้ ท่านคงจะต้อง ตระหนักถึงเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่ง ก่อนที่จะไปถึงเรื่องสำคัญเรื่องนี้ ผมขอ เล่านอกเรื่องสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ท่านเชื่อไหมครับว่า หัวหน้าจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆว่า ตกลงแล้ว การโค้ชคืออะไร จะเข้าใจว่าการโค้ชคือการสอนจะเข้าใจว่าการโค้ชคือการบอกจะเข้าใจว่าการโค้ชคือการแนะ คือการให้คำปรึกษาแนะนำอะไรแบบเนี้ย ก็มีไม่น้อยเลยนะที่หัวหน้าเข้าใจแบบนี้ สมัยผมทำงานประจำเนาะย้อนหลังกลับไปสักปี 2552กันแล้วกันตอนนั้น เรื่องการโค้ชก็เริ่ม ได้ยินมากขึ้น และแน่นอนผู้บริหารทาง HR เนี่ยท่านก็อยากจะเอาเรื่องของการโค้ชเนี่ยมาคุยให้กับผู้บังคับบัญชาฟัง จนกระทั่งถึงกำหนดเป็น competency เชิงการจัดการ นะครับเรียกว่า managerial competency เลยทีเดียวนะครับว่า ทักษะด้านการโค้ชหรือ coaching เนี่ย เป็น ทักษะ เชิงการจัดการของคนที่เป็นหัวหน้างานเลย แล้วก็เชิญวิทยากรมาอบรมโอ้ยวิทยากรสมัยโน้นเนาะก็ หายากแหละ แต่ด้วยความที่เราจะอบรมบุคลากรที่เป็น manager ขึ้นไปไง ดังนั้นเนี่ย ก็ยินดีจ่ายแพงอะ แต่พออบรมเสร็จ มีผู้จัดการหลายคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่บอกว่าอ๋อโค้ชก็ไม่ยากกว่าเขาทำอยู่แล้วไงก็เขาทำอยู่แล้วการโค้ช ก็ถามว่าการโค้ชเขาทำอะไรก็สอนไง ก็คือบอกไงก็คือแนะนำแก้ไขปัญหาให้ไง ผมว่าปรากฏการณ์แบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในโลกของการทำงานในปัจจุบันแล้วนะ HR ต้องไม่เข้าใจผิดแล้วนะว่าการโค้ชมันคือเรื่องของอะไรกันแน่ บอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าการโค้ชมันเป็นวิธีการหนึ่งในการพัฒนาคน ที่ขึ้นชื่อว่ามีประสิทธิภาพ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมองค์กรต่างๆจึงพยายามให้หัวหน้าเนี่ยสามารถโค้ชลูกน้องให้ได้ นะครับการโค้ชสรุปแล้วมันก็คือ การตั้งคำถามชวนคิดครับ ชวนคิดให้อะไรฮะให้ผู้รับการโค้ชคือพนักงาน เขาหาวิธีการ จัดการกับปัญหาหาวิธีการแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเอง โอเคไหมครับ โค้ชทำบทบาทแบบนี้ แล้วหัวหน้างานที่ทำบทบาทด้านการสอนก็สอนไป หัวหน้างานที่ทำบทบาทด้านการให้คำปรึกษาแนะนำก็ advice ไป consult ไป หัวหน้างานที่ทำบทบาทในเรื่องของการอบรมก็ทำการอบรมไป แต่ในบทบาทของการโค้ชเนี่ย จะเป็นเรื่องของการที่หัวหน้าจะต้อง ถาม ชวนคิดครับ ถามชวนคิดหมายความว่าหัวหน้าที่เป็นโค้ชเนี่ย ทำหน้าที่ในการตั้งคำถามกับลูกน้องที่เรียกว่าโค้ชชี่เนี่ย เพื่อให้ลูกน้องคิดหาวิธีการจัดการกับสถานการณ์หนึ่งใดนั้นโดยตัวเขาเอง โอเคไหมครับ นั่นคือเรื่องที่อยากคุยนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับกลับมาที่เรื่องหลักที่อยากคุยก็คือ ไม่อยากให้ HR เนี่ย สื่อสารแล้วไม่ชัดเจนว่าการโค้ชลูกน้องเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในวิธีการ พัฒนาลูกน้องเท่านั้นนะครับ ท่านต้องชัดตรงนี้นะครับ ท่านอย่าบอกว่า เราเป็นคนทำงาน HR เราอย่าบอกว่าเนี่ยหัวหน้าต้องโค้ชลูกน้องนะ ใช่ แต่โค้ชกับลูกน้องที่ควรโค้ช หรือลูกน้องที่มีความสามารถที่จะรับการโค้ชได้เราเรียก coachable คือ เขาต้องเป็นคนที่มีลักษณะต่างๆเดี๋ยวคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เข้าแนวนี้ถ้าไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ ก็ไม่ต้องใช้วิธีการโค้ชครับ มีวิธีการพัฒนาบุคลากรอีกหลากหลายมากมายเช่นจะสอนเอาก็ได้ จะแนะนำเอาก็ได้ จะให้คำปรึกษาก็ได้จะบอกก็ได้จะสั่งก็ได้ นะครับ การโค้ชเป็นแค่หนึ่งในวิธีการพัฒนาลูกน้อง ซึ่งได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพ มันทำให้คนเนี่ยมีความงอกงามทางความคิดอันนี้คือประเด็นหลัก เอาล่ะมาพอยต์เลยก็แล้วกันนะครับ หัวหน้าควรจะต้องใช้วิธีการโค้ช กับลูกน้องแบบไหน ขอจำแนก ลูกน้องออกสัก 3 แบบก็แล้วกันนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ 1. ลูกน้องคนที่ พอมีประสบการณ์อยู่บ้างครับ ลูกน้องที่มีความสามารถในการทำงานอยู่บ้างครับ เอ๊ะต้องมีความสามารถแนวไหนขนาดไหน จึงควรจะต้องโค้ช คือต้องมีความสามารถ ในการทำงานในระดับที่ว่าคือเราปล่อยเขาได้ สบายใจ ที่จะปล่อยให้เขาได้ลองทำอะไรต่างๆดู โอเคไหมครับงั้นแปลว่าเราควรโค้ชลูกน้องที่เป็นคนเก่งคนมีฝีมือเนาะ แต่ถ้าลูกน้องที่ยังไม่ค่อยรู้ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องไหนเนี่ย ท่านสอนท่านแนะเอาดีกว่าครับไม่ต้องโค้ชอบรมเอาได้ผลดีกว่า เพราะคนที่ควรจะรับการโค้ชเนี่ย ควรจะต้องเป็นคนที่ มีความพร้อมที่จะรับการโค้ชเอางี้ก็แล้วกัน มีความพร้อมรับการโค้ชความพร้อมเรื่องแรกที่คุยไปเมื่อกี้ก็คือ เขาเป็นคนที่มีทักษะความสามารถ เป็นคนมีฝีมือ เราจึงจะโค้ชดังนั้นถ้าท่านดูว่าลูกน้องท่านคนไหนที่เขาอาจจะยังไม่มีฝีมือ ทักษะความสามารถเขายังไม่ดีอย่าเพิ่งโค้ชครับสอนพัฒนาเขาโดยวิธีการอื่นก่อน เมื่อถึงจุดที่เราไว้วางใจเขาได้เราปล่อยเขาได้เรามั่นใจว่าเขาจะทำงานไม่ผิดพลาดได้ ท่านค่อยใช้วิธีการโค้ชเขา อย่างไรก็ตามคนที่มีความสามารถเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบแจ๋วสุดๆเลยเจ๋งสุดๆเก่งจริงๆเลยใช่ไหมไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเลยฮะ แต่สิ่งที่สำคัญคือเป็นคนที่มี mindset ที่ดีเป็นคนที่มี attitude ที่ดี มีฝีมืออยู่บ้างครับ แต่ไม่ถึงขนาดที่แบบเก่งเลอเลิศคือคนเก่งเลอเลิศแล้วไม่ฟังความชาวบ้านเขาเนี่ยมันไม่ควรโค้ชเลยโอเคไหมครับท่านต้องบอกหัวหน้างานเขาเลยนะ แต่คนที่อาจจะไม่เก่งพอทำงานได้แหละครับ แต่ว่าทัศนคติดีมาก ความสัมพันธ์คนอื่นดีมากทำงานกับคนอื่นแล้วคนอื่น happy มีความสุขแบบนี้ควรโค้ชครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าสมมติทัศนคติดีฝีมือยังไม่ถึงเนี่ยอย่าเพิ่งโค้ชครับสอนเขาก่อนสอนก่อน สอนให้เขามีทักษะความสามารถอะไรถึงจุดหนึ่งก่อนไม่ต้องถึงขนาดแจ๋วไม่ต้องถึงขนาดที่ perfect นะครับแต่ถึงขนาดหนึ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาโค้ชต่อยอดเขา แบบเนี้ย โอเคกว่านะครับ2ครับ เขาต้องมี passion ในการเติบโต เรียกแบบนี้ดีกว่า เขาต้องมีความคาดหวังมีความมุ่งหมายใจที่จะเติบโต ไม่ใช่แบบ ผมอยู่ของผมแบบนี้ดีแล้วไหม ผมก็ happy อยู่แล้วนะ ชีวิตผมไม่ได้ลำบาก ลูกเมียผมก็อยู่กันได้ไม่มีปัญหา ดังนั้นผมไม่ได้คาดหวังที่จะเติบโตกับบริษัท ผมก็ขออยู่ของผมแบบนี้แหละ ผู้บริหารคิดว่าคนอื่นน่ะ โอเคมากกว่าผมเขา ก็ มองข้ามผมไปได้เลย ผมก็ขออยู่ผมแบบนี้ คนแบบนี้ไม่ควรโค้ชครับเสียเวลา จะไปเคี่ยวเข็นให้เขามีความทะเยอทะยาน มีความขวนขวาย ต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผมว่ายากอ่ะ เขาอาจจะถึงจุดที่เขาพอแล้ว เราค่อยหาวิธีจัดการเรื่องอื่นๆเอาอีกทีก็แล้วกัน โอเคไหมครับ คือบางทีเขาไม่รู้สึกว่า เขาจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาไง เขาไม่รู้สึก ดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมขอมองเป็นเรื่องที่3ก็แล้วกันนะครับ อันที่2คือเป้าหมายเขาโอเคไหม เขา มีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นใฝ่ฝันที่จะเติบโตในอาชีพการงานไหม ถ้ามี attitude เขาดีด้วย ก็ใช่ครับ เรื่องที่2ถ้าเป็นแบบนี้ท่านควรต้องโค้ชเขา อันที่3ครับ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องพัฒนาหรือเพิ่มเติมอะไรไหม หรือฉันก็เก่งของฉันอยู่แล้ว ฉันก็มีความสามารถของฉันอยู่แล้ว ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ตรงกันข้ามอาจจะดูแคลนโค้ชในทีได้ซ้ำไปว่าโค้ชจะรู้จักหรือจะเก่งเท่าผมหรอ ผมประสบความสำเร็จในอาชีพการงานโค้ชเป็นใครหรอ ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเท่ากับผมไหม พอรู้สึกแบบนี้ อาจจะดูแคลนคนอื่นด้วยซ้ำไป ไม่ควรโค้ชเลยครับเสียเวลา ใช้วิธีการอย่างอื่นเอาเถอะ มอบหมายงานให้เขาได้ทำงานอะไรบางอย่างเพื่อแสดงความเก่งเข้ามา แต่ท่านอย่าลืมนะครับ คนเก่ง มันต้องมาพร้อมกับได้รับการยอมรับ เนี่ยเรียกว่าเก่งจริง ถ้าเก่งมากแต่เที่ยวฟัดกับชาวบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีแบบนี้ผมว่าไม่เก่งจริงหรอก ท้ายที่สุด ก็เอาตัวรอดไม่ได้ นะครับ ท้ายที่สุดก็มักจะเป็นแบบนั้น นี่คือ3เรื่องเนาะ ที่ ผมขอขมวดประเด็นก่อนเลยว่า เรื่องทักษะการโค้ชสำคัญครับจำเป็นอย่างมากๆเลย ที่หัวหน้าจะต้องมี ไม่เพียงเท่านี้ครับ หัวหน้าจะต้องมีความสามารถในการที่จะ ไปโค้ชคนที่ควรโค้ชด้วย เพราะการโค้ชมันใช้พลังเนี่ย การโค้ชมันใช้ความสามารถเยอะ มันใช้เวลาด้วย กว่าจะเปลี่ยนมุมมองทัศนคติ ของคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก และมันก็จะทำได้โดยการโค้ชนะครับ นอกเหนือจากนั้น หัวหน้าต้องเข้าใจมันจริงๆว่าการโค้ชคืออะไร นะครับ นอกเหนือจากที่หัวหน้าจะต้องดูนะว่าใครควรโค้ช แล้วหัวหน้าจะต้องรู้ให้แน่ชัดว่า ตกลงการโค้ชคืออะไร เทคนิควิธีการที่จะโค้ชด้วยการตั้งคำถาม จะตั้งคำถามด้วย GROW หรือโมเดลอะไรก็แล้วแต่ หัวหน้าก็ควรจะต้องรู้ด้วยว่าประมาณไหน แบบเนี้ย การโค้ชจึงจะเป็นวิธีการพัฒนาบุคลากรที่เราเลือกนำมาใช้ แล้วเกิดประสิทธิผลอย่างที่เราต้องการ